วันนี้เราอยู่ที่งาน NB Hobby Big C Super Spin ที่อยุธยากันนะครับ รอบแรกเราเจอกับลุงต้น LU ครับ ผมส่งวิสาดลอต160เฮกซาไปสู้ครับ ลูกแรกชูดพลาดมากๆครับ เพราะว่าตื่นเต้นครับมาไกล ฉลามขึ้นลายสวยมากครับ แต่ว่าเรายังทนได้อยู่ นี่เราแอบขึ้นลายไปตีบ้างเคาะไปหนึ่งที เรียบร้อยครับนำไปก่อน1แต้ม ตัวที่ 2 ผมส่งไทโนบีท580 บิตเทเปอร์ไปครับ เอ้าเราโดนโกเลมล็อก burst เฉยเลย กลายมาตามอยู่ 2-1 แล้วครับตอนนี้ รอบนี้เราส่งตัวจี๊ดไปเลยครับชาร์กสเกล680 บิตอยู่ในครับ ลูกนี้เสียดายมากครับ ชูดพลาดขึ้นลายเร็วไปหน่อย แล้วก็พุ่งออกไปเลย ยังดีน้องกลับมาได้ครับ ไม่งั้นคงจบที่ตานี้ไปแล้ว แล้วก็จบที่แพ้สปินไปครับ กลายเป็นตามอยู่ 3-1 แล้วตอนนี้ เรียงเบใหม่ไม่มีทางเลือกครับ ต้องเอาชาร์กสเกลขึ้นมากู้หน้าให้ได้ครับ ช็อตนี้ถือว่าคุ้มค่ารถแล้วครับพลิกกลับมาเอาชนะเฉยเลย มาครับ รอบนี้เจอกับน้อง My Dear SPBX นะครับ รอบนี้ก็เหมือนเดิมครับ เปิดด้วยวิสาดลอสก่อน จดจดจ้องจ้องครับ แล้วคอบอดากุลก็เริ่มขึ้นลายโจมตีครับ โอ้โห กระหน่ำเลยกระหน่ำเลย โอ้บอกตรงๆว่าช็อตนี้ใจหายมากครับ เกือบไปแล้ว ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะเหลือแรงพอชนะสปินได้ไหมนะครับ บอกเลยว่าสูสีมากครับ เกือบไปแล้ว ไปครับ ส่งไทโนบีเป็นตัว2เหมือนเดิม โอเค ชูสวยครับ แล้วก็เดินเกมกันดุเดือดมาก คู่นี้โหมันจัด แต่เหมือนไทโนบีเราจะเสียการทรงตัวก่อนนะครับเนี่ย เอ๊ะ แต่ไม่น่าเชื่อนะครับ ชนะสปินแบบเสี้ยววิ งงจัด มาดูกันว่าชาร์กสเกลเราจะปิดเกมได้หรือเปล่า โอเคครับ ถือว่าชูดพอใช้ได้ รอจังหวะขึ้นลายกระแทกไปทีนึงครับ โอ้โห เรียบร้อยครับ ได้ burst ครับผม รอบนี้เจอกับนายนายนายครับ เหมือนเดิมครับ เปิดด้วยวิสาล้อเหมือนเดิม ชูดเกือบดีครับ แต่ว่าลงกลางสนามเร็วไปหน่อย ชาร์กสเกลเขาเริ่มคอครับ แล้วก็เริ่มวิ่งแล้วครับ ตอนนี้ ขึ้นลายแล้วหนึ่งโอ้โห รอดไปได้ครับ รอบที่2โอ้โห ไม่รอดครับผม โดนไปก่อน3แต้มนะครับ ไปเทโนบีดยื้อชีวิตให้หน่อย เดี๋ยวรอชาร์กสเกลปิดเกมให้นะ โอ้โห พลาดไปเสียดายมากช็อตเมื่อกี้ พยายามจะขึ้นอีกรอบครับ แต่ว่าโอ้โห หมดแรงเรียบร้อย โอ้ย ตัวกระเด็นเลยครับ แต่ว่ายังได้อยู่ ยังทนได้อยู่ โอเคครับ รอกดหัวชนะสปินไม่ได้ครับผม รอดไป รอดไป ไปชาร์กสเกลปิดเกมให้หน่อย ตอนนี้ฉลามชาร์จรออยู่ครับ รอวิสาร้อนลงมาเล่นกลางสนามนะครับ แต่ฉลามเราใจร้อนไม่หน่อยครับ ปิดเกมไปเลยครับ เป็นเขาปิดเกมแล้วนะ ต่อไปเป็นรอบคนเหงานะครับ มากับชาร์กสเกล680 บิตเลเวลครับ เจอกับน้องชอน X สันขวานครับ โอเค สวยครับ เน้นๆครับ นำไปก่อน1แต้ม เรียบร้อยครับโดนเอาคืนครับโอ้โหลงไปวัดหลุมเลย โอเคครับแพ้สปินไปตามระเบียบครับ โอ้โหฉลามโดนสกิดไปอดชาร์จเลย ชุดนี้ต่างคนต่างวิ่งนะครับมีสกิดกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่าก็ไม่ถึงกับทำ damage ได้รุนแรงขนาดนั้นนะฮะ ทีนี้ก็ต้องมาวัด stamina กันแล้วครับว่าใครจะอยู่ได้ทนกว่ากันนะ โอเคครับแล้วก็เป็นบิดเลเวลเราชนะไปนะครับมารอบนี้เราเจอกับนักล่าน้ำตาผู้ใหญ่นะครับน้องพอส LU นะครับเป็นศึกฉลามชนฉลามเหมือนเดิมนะครับ แต่เรื่องความถึกทนและ stamina เราไม่กลัวใครอยู่แล้วเพราะเราเป็นบิด L นะฮะ โอเคครับได้สปินนำไปก่อน1แต้มครับ เคาะกันไปเคาะกันมานะครับน่าจะกลายเป็นศึกแข่ง stamina กันเหมือนเดิมนะ โอ้โหเกือบไปนะครับเมื่อกี้เซมาก่อนเลยแต่ว่ายังชนะสปินเข้ารอบไม่ได้นะครับ รอบนี้เจอครูพิมพ์นะครับแต่ว่าไม่แน่ใจว่าสอนวิชาอะไรนะฮะ แต่คิดว่าน่าจะพละครับผมโอ้โหนวดแรงมาก เอาแล้วจังหวะก็เป็นของเราครับนำไปก่อน1แต้ม ตอนนี้ต่างฝ่ายต่างดูเชิงครับไม่ผีผามครับเอาแต่เราโดนสะกิดง่ายๆลงไปวัดหลุมหนึ่งทีครับขึ้นมาแบบนี้ก็จบเลยระเบิดด้วยอีกต่างหาก ไปครับลูกตัดสินครับลูกนี้ สวยครับลูกนี้สวย โอ้โหเคาะไปเน้นๆหนึ่งทีแต่ว่าโอ้โหเรียบร้อยครับฉลามมาโดนอัศวินตกไปกินเรียบร้อยครับกลับบ้านครับผม และ MVP รอบนี้ครับก็ขอยกให้กับ Shark Scale 680 บิตอยู่ในครับยืนยันคำเดิมครับ80เล่นได้ครับใครมีก็ไม่ต้องขายทิ้งนะเอาไปลองก็ได้ แจ่มๆ โคตรดีแล้วก็อีก combo ครับที่ประทับใจนะครับก็คือ 680 บิตเลเวลครับอันนี้คือได้ลองก่อนแข่งประมาณตาครึ่งครับ ถือว่าทำได้ดีกว่าที่คิดไว้ครับก็เดี๋ยวมีเวลาจะไปลอง test อีกทีครับว่าชูดแรงแค่ไหนมุมไหนที่ถึงจะดีนะครับอันนี้ ก็แจ่มครับ680 580ไปลองกันได้ครับลุย